สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมอ่ะคลิปนี้ผมจะเพื่อมาดูวิธีสังเกตดูว่าผักเราเนี่ย มันมีอายุมากหรืออายุน้อยเนี่ยดูยังไง หลายๆคนก็อาจจะดูที่ต้นเนาะเพราะว่าไซส์ต้นเนี่ย มันไม่ได้บอกว่าอายุจะมากจะน้อยนะครับเขาให้ดูที่รากแล้วดูยังไงครับว่า รากผักแบบไหน อายุมากอายุน้อย แต่มันบอกไม่ได้หรอกนะครับ ว่าอายุกี่วันกี่วัน แต่ว่าเราจะดูได้ว่าอายุมากหรืออายุน้อย ตรงนี้ไปสังเกตเอาง่ายๆครับ อาจจะเพื่อนๆที่ซื้อหรือว่าเพื่อนๆที่ขายก็ไปสังเกตเอาว่าเนี่ยวิธีการสังเกตเป็นแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับพามาดูว่า อายุผักดูยังไงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ นะ พอโรงนี้ปลูกผมก็ง่ายไม่ต้องไปเดินดูโรงอื่น มาไปดูตัวใหญ่เลย ตัวเล็กไม่ต้องดูหรอกครับ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วรากมันสั้นจุ๋จู เมื่อเช้าหมอกหนามากเลยนะครับ ก็หายใจออกมาเป็นควันเลยทีเดียว แต่บ้านผมไม่มีหรอกนะครับแม่คะนิ้งอะไรพวกนั้นบุรีรัมย์เดี๋ยวกลางวันหน่อยก็ร้อนแน่นอนนะครับ จะเก็บแล้วทำคลิปหน่อย จะไม่มีผักโตทำคลิปแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพามาดูนะครับเนี่ยพวกนี้คืออายุพร้อมเก็บของผม ผมไม่เคยเก็บผักตามอายุหรอกนะครับ ก็จะเก็บเร็วกว่ากำหนดอยู่แล้ว อ่ะมาดูนะครับ ให้ดูต้นเล็กก่อน นี่มันจะใสๆแบบนี้ แล้วทีนี้ มาดูต้นใหญ่ นี่ฮะ ของผมมันยังใสอยู่นะครับ เพราะว่า อายุมันยังไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ถ้าอายุมากเพื่อนๆสังเกตแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูรากโดยรวม ส่วนที่ไม่โดนน้ำเนี่ยคือส่วนนี้มันจะดำ แล้วก็รากก็จะใหญ่ๆ หนาๆ กร้านๆ นั่นนะครับ วิธีสังเกตว่าผักอายุมากอายุน้อยให้ดูที่รากนี่นะครับ ถ้ารากเขาแบบ มัน มันใหญ่ มันไม่ใส มัน ไม่ใหญ่ รากมันใหญ่ๆ แล้วก็ ขรุขระขรุขระหน่อย นั่นน่ะ ผักอายุมาก แต่ โอ้ เดี๋ยวก่อน ตกรางครับ โรงผม เดี๋ยวก็จะต้องซ่อมนะฮะ ลมแรงครับ ดู อันนี้อายุน้อยเนาะ ก็จะใสๆ อันนี้อายุก็ยังไม่ข้ามนะครับ ยังไม่ข้ามแบบ ที่จะต้องเก็บ ผมจะหาที่เปิดที่มันไม่โดนใบกันนะครับ นี่ฮะ ดูตรงนี้ ถ้าอายุมากมันจะไม่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ขาวไม่ใส มันจะ ดำๆกร้านๆ แบบ ดำกร้านนะครับ ดำกร้านใหญ่ๆ นั่นนะคืออายุมาก และดูอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีดูก็คือ ดูใบล่าง อ่า เดี๋ยวจะ หาต้นที่มันอยู่เดี่ยวดีกว่า เวลายกขึ้นมามัน มันจะใส่ได้คืน รากมันไม่พันกับตัวอื่นเนาะ ผมแง้มได้แค่นี้อ่ะได้อยู่นี่ โอ้โห เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลย อ่ะเป็นอาหารปลาแล้ว ดูใบล่างเอานะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยอายุคือผักมันพร้อมที่จะเก็บเลยเนาะมันก็จะมีใบล่างที่มันออกเหลืองบ้าง นะฮะออกเหลืองบ้างเพราะว่าเวลาเราเก็บเนี่ยใบล่างพวกเนี้ยเราเด็ดทิ้งอยู่แล้วอืมอันนี้คืออายุ เก็บได้แล้ว แต่ถ้าอายุแก่มากๆใบล่างมันจะเหลืองเยอะเลยแค่นั้นแหละครับวิธีสังเกตดูใบล่างเอา ตัวเรสก็เหมือนกันเดี๋ยวผม แกะให้ดู ตัวเรสอ่ะดูตัวนี้เลยเหมือนจะแบบแก่มากๆนะ คือตรงกลางเขายังฟูเต็มแบบนี้เนี่ยอายุมันได้อยู่เนี่ยพวกนี้ มันยังไม่ได้แก่มากรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่ผมเก็บไว้ได้นานสุดแล้ว เพราะช่วงนี้ผมเอาของลูกสวนขาย เดี๋ยวนะ นี่ ใบล่างเห็นไหมครับ อืม มันเริ่มมีเหลืองก็คือมันไม่โดนแดดนั่นเองมันสังเคราะห์แสงไม่ได้มันก็เหลืองออกมันก็จะออกเหลือง แต่ดูรากนะครับ ยังไม่กร้านคือพวกเนี้ยมันก็ยังไม่ได้แก่มากมายอะไร อืมวิธีสังเกตก็ดูรากเอาครับถ้าดูขนาดต้น ต้นใหญ่อย่างนี้โอ้โหอายุห้าสิบวันแล้วมั้งเนี่ยไม่ใช่หรอกครับเพื่อนๆไปย้อนดูคลิปผมได้เพราะผมทำคลิปทุกวันแต่ในแต่ละวันบางทีถ้าผมว่างอย่างช่วงเนี้ยวันหนึ่งผมก็ทำ สามสี่ คลิปก็มีให้เพื่อนๆดูแล้วก็ไปปรับใช้เอานะครับ สังเกตรากเอาครับง่ายที่สุด วิธีสังเกตอายุผักนะครับก็ไปปรับใช้ดู ว่าเออถ้าเราจะซื้อทานหรือว่าเราปลูกอยู่ มันเป็นยังไงไม่มีใครอยากซื้อผักอายุมากหรอกนะครับ เขาก็จะซื้อผักอายุน้อยๆกันทั้งนั้นเนี่ย อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนมาดูเกร็ดเล็กๆน้อยๆเวลาเราทำผักสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ